สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดกิ๊บเล็กนะครับ จากแก๊งอะจะอะนะครับ น้องๆขอกันมานานแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะได้วาดนะครับ อันดับแรกนะครับ วาดหัวกลมๆนะครับ โตๆเลย เพราะว่าพวกเพื่อนๆในแก๊งก็หัวโตๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเอาเพื่อนๆในแก๊งมาเทียบดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะวาดแล้วมันไม่เท่ากันเนาะก็โตได้อีก คราวนี้ก็วาดท่าทางนะครับ เป็นตัวเป็นเหมือนหยดน้ำนะครับ วาดลงไป แล้วก็วาดขานะครับ เป็นกิ๊บเล็กทำท่าวิ่งนะครับ ตามด้วยกระโปรงปุ๊บ แล้วก็มือ มือ จะเป็นประมาณว่า วิ่งไปโรงเรียนแล้วกันนะครับ ถือกระเป๋านักเรียนด้วย ก็ไม่รู้จะวาดเป็นท่ายังไงนะครับ ก็เป็นกลมๆ กระเป๋านักเรียนเป็นสี่เหลี่ยม มีหูจับขึ้นมา แล้วก็มีแม็กนะครับ มือนี้ก็จะเป็นมือกลมๆนะครับ เสื้อเป็นเสื้อกั๊ก แล้วก็ตรงตัวเสื้อก็จะเอาให้เล็กลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะดูเป็นว่ากิ๊บเล็กตัวอ้วนไปนะครับ ปึ๊บ มี อ่า ประมาณว่าเป็นเสื้อ เอ้ย เป็นเชือกที่ผูกโบตรงคอด้วยนะครับ ต่อมาก็วาดหน้ากิ๊บเล็กจะเอาให้แบบหันข้างนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ไปซ้ำกับตัวกิ๊บใหญ่ ผมของกิ๊บเล็กตรงนี้จะเป็นผมแสกๆ ผมแสกข้างนะครับ โครงหน้า โครงหน้า แล้วก็เป็นผมขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นมัดผม มัดผมก็จะยาวๆออกไป ข้างนี้ก็ให้เป็นยาวๆออกมานะครับ ปึ๊บ โบที่มัดผม คราวนี้ก็หน้านะครับ จมูกไม่มี ทำเป็นยิ้มดีกว่า แล้วก็ตาโตๆนะครับ ตาของกิ๊บเล็กจะเป็นสีแดงนะครับ ตาดำเป็นสีแดง ไม่มีจมูกแต่ว่ามีแก้มแดงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รูปกิ๊บเล็กนะครับ ตกแต่งทรงผมนิดนึง อย่าลืมวาดคิ้วนะครับ ถ้าน้องๆกลับไปดูคลิปของกิ๊บใหญ่นะครับ กิ๊บปุรินะครับ คือพี่ลืมวาดคิ้วนะครับ มีใครสังเกตไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้สังเกตลองกลับไปดูนะครับ อืม คราวนี้นะครับ อาจจะร่างเบาไปนิดนึง คราวนี้เรามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ปากกาตัดเส้นพี่หายไปไหนหมด แป๊บหนึ่งนะ อ่าได้ปากกาตัดเส้นมาแล้วนะครับ ก็เริ่มตัดเส้นตั้งแต่ฝั่งทางนี้เลย เพราะว่า มันจะได้ไม่ มือจะได้ไม่บังนะครับ ตอนที่ วาด รูปอ่าตัดเส้นตรงส่วนท้ายๆหลังที่หลังๆอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> ที่หลังๆแปลว่าอะไรวะ กระเป๋านะครับ วาดเป็นสี่เหลี่ยมมาเลยนะครับ แล้วก็ มีกิ๊บติดด้วย ไม่ใช่กิ๊บสิ เป็นแม็กติด ตรงกระเป๋านะครับ เอาไว้เปิดปิด เรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แขนเสื้อมีหยักๆนิดนึง โครงหน้านะครับปึ๊บ ขอวาดโครงหน้าก่อนเพราะว่า มันจะมีผลเวลาเราวาดตรงส่วนอื่นนะครับ คราวนี้ก็วาด ผมขึ้นมาต่อนะครับปึ๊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 บ อันนี้ก็เป็นผมอีกอันนึง ต่อมาก็ วาดเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อกั๊กนะครับ มีรอยยับนิดนึง กระโปรงนะครับ กระโปรงให้แบบมีพลิ้วๆนิดนึง แล้วก็แขน นิ้วโป้ง แล้วก็ฝ่ามือนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะ เอายังไงดี วาดตรงส่วนของ รายละเอียดอื่นๆไปก่อนนะครับ รู้สึกว่ากิ๊บเล็กนี่จะขายาวกว่าชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวขอ วาดขาให้สั้นลงนะครับ ดูแบบ <coughs> ตัวใหญ่โตกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับ กิ๊บเล็ก แต่ก็ วาดไปนะครับตามสไตล์ของเรา ถ้าน้องๆบางคนสงสัยเนาะพี่ชอบวาดสไตล์ไหน วาดสไตล์ที่อยากวาดครับ คือ แต่ละวันก็จะสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับว่า วันนี้อยากวาดสไตล์ไหน สไตล์ไหนวาดแล้ว น่าจะสนุกอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาก็ ขอบตาบนนะครับ แล้วก็ขนตาก็จะอยู่รวมๆกันนะครับ อ่า <coughs> คราวนี้ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนปากกาให้เล็กลงนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียดส่วนอื่นๆ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หายไปไหน ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ ศูนย์ สี่ ก็ได้นะครับ จริงๆปากกานี้ซื้อมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับตัวนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้แล้วมัน ทนทานอะไรนะครับ คือ สี่ห้า ปีที่ซื้อมาเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จนลืมไปแล้วนะครับว่าซื้อมาบังเอิญไปรื้อเราเจอ อ่า ตาดำของกิ๊บเล็กเราจะตัดเส้นไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ปากยิ้ม เดี๋ยวขอวาดปากใหม่ให้เล็กลงนะครับ ว่าไม่สวยเลย แต่ว่า ก็แก้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน เป็นหมึก มันไม่ใช่ดินสอที่จะลบได้ อ่า คราวนี้ก็น่าจะแค่นี้นะครับ สำหรับ รูปของกิ๊บเล็ก นะครับ ทำจีบกระโปรงให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ ทำเป็นแบบ เส้นผมนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า น่าจะพอได้ละ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาระบายสีกันนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ อุ๊ย หาที่ปิด